นิยายเรื่องนี้เป็น comedy มีความวุ่นวายตั้งแต่ต้นเรื่องพระเอกของฉันล่วงไปทับนางเอก
พระ
แล้วมือเผลอไปจับหน้าอกของนางเอกทีนี้แหละชื่อเสียงป่นปี้ยังไงก็ต้องแต่งงานแต่งงานมาแล้วก็อยากหาทางหย่าภรรยาตัวดี
เข้า พอ
แต่ว่าภรรยาคนนี้ก็สีภรรยาเกินจนหาทางหย่าไม่ได้ตัวเองเป็นขุนนางด้วยถ้าจะหย่าภรรยาก็ต้องคิดให้ดี
ตัว
มันจะกระทบกับชื่อเสียงของตัวเอง นางอะคิดว่ายั่วโมโหนางเอกให้นางเอกเป็นฝ่ายขอหย่าจะดีที่สุด เพื่อนสองคนก็พยายามช่วยเหลือนะ พากันคิดหาวิธีสารพัดนู่นนี่แล้วมันมีวิธีหนึ่งฉันชอบมาก พระเอกพานางเอกไปออกงานด้วยเสร็จแล้วก็ทำตัว so hot ให้สาวๆนำมาจีบตัวเองเยอะๆ ฉันต้องรับอนุหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแน่นอน เธอรับไม่ได้หรอก แล้วพอพระเอกไปออกงานจริงๆนะนางก็ so hot จริง มีสาวๆหลายคนมาจีบนางหวังอยากได้เป็นอนุ พระเอกก็ปิ่มดีใจนะนึกว่าตัวเอง so hot จริงๆ แต่พอจบงานถึงได้รู้ ที่ทุกคนสนใจอยากเป็นอนุของนางก็เป็นเพราะว่ามีนายหญิงน่ารักใจดี ดีกว่าไปเป็นอนุของจวนอื่นที่นายหญิงโหดๆทั้งนั้น สุดท้ายนางก็เป็นผู้ชาย so hot เพราะว่ามีภรรยาแสนดีนี่เอง เขียนไปฉันก็ยังขำปอดโยกไปแค่วิธีการเดียวนะ
นี่
ยังมีวิธีประหลาดๆอื่นๆใครอยากรู้จุดจบของบักขุนนางมั่นหน้าก็ไปที่เรื่องนี้ได้เลยจ้าหนทางหย่าภรรยาตัวดี
ใคร
นามปากกาล้านวลีร่ายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย